สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2565 กับการวิเคราะห์กราฟทองประจำวันค่ะสำหรับกราฟทองแท่ง day นั้นจบสวยงามนะคะ จบเป็นแดงนะคะเราก็ต้องบอกว่านะคะ เราทุกคนฟ้าสวยงามนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานโค้ชแพมก็มอง sell และก็ให้ทุกคน VIP เข้า sell นะคะ มาถึงราคาเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคา 1700 ที่โค้ชแพมนะคะ หมายตาไว้เรียบร้อยและแจ้ง VIP ว่า TP นะคะ 1700 ค่ะ ไปเวอร์วังนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะคำตอบเป็นแบบอื่นไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่า sell ค่ะ มีโอกาสลงต่อนะคะ ไปดูที่ time frame H4 ค่ะ time frame H4 นะคะ เริ่มแบบมีแรง buy เข้ามาตรงนี้ อาจจะมีการโยกบนเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าควร sell จุดไหนยังไงสำหรับวันนี้นะคะ นี่คือจุดที่ควรเข้า sell นะสำหรับวันนี้นี่คือจุดที่ควรเข้า sell นะคะ นี่คือโซน sell โซนที่ 1 และนี่คือโซน sell โซนที่ 2 นะคะ นี่คือโซน sell โซนที่ 1 กรณีวันนี้มาควรนะคะ ตรงนี้ควรลงนะคะ วันนี้นะคะสองแผนนี้นะคะ วันนี้โอกาสกราฟทองมีโอกาสลงต่อนะคะ นี่คือโซน sell ของกราฟทองวันนี้ค่ะนะคะแต่ว่าถ้าเขามีแรงลงไปก่อน อันนั้นก็ต้องไปว่ากันในเนื้องานนะคะ และเนี่ยค่ะนี่คือแนวรับของวันนี้ค่ะ โอกาสที่กราฟทองจะไปที่นี่มีนะคะ1688 โซนนี้นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าหลุดราคานี้ก็ลงไป 80 นะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดของกราฟทองในเช้าวันพุธที่ 7 กันยายน พศ 2565 ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จเป็นเทรดในการเป็นเทรดเดอร์ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาทางช่อง TikTok YouTube Facebook นะคะ ขอให้ท่านศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนนะคะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ การเป็นเทรดเดอร์จะประสบความสำเร็จได้นั้นจะต้องใช้เวลานะคะในการศึกษาในการเรียนรู้ หาวิธีการหาระบบที่ใช่ หลังจากที่เจอระบบที่ใช่แล้วก็ต้องมาฝึกฝนตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมั่นใจแม่นยำและเชี่ยวชาญ กล้าตัดสินใจในการวางออเดอร์กล้าตัดสินใจในการออกหลอตจะทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น ดังนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้เทรดเดอร์จะต้องค่อยๆ ฝึกตัวเอง เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จ และสามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งได้อย่างมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดของกราฟทองวันนี้ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไป ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขและประสบความสำเร็จมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ